Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kids และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่า ของในกล่องนี้นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย ในรหัสชุดที่ว่า วี จี ที เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม หรือชื่อชุดก็คือ Rise to Royalty นั่นเอง ซึ่งชุดนี้นะเนี่ยพี่ชินคงต้องขออธิบายก่อนเลยว่ามันเป็น Trial Deck ของ clan Royal Paladin นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ หลายๆคนเนี่ยมักจะตามหานะครับผมชุด ที ดี ศูนย์ หนึ่ง กัน Blaster Blade กันคงต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันหายากมากแล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นตอนที่ทำคลิปนี้นะเนี่ย ที ดี ศูนย์ หนึ่ง นั้นได้มีการเรียกได้ว่าเลิกผลิตไปแล้วก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่ามันเก่าไปแล้วจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถึงจะเปิดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าของใหม่มักจะเก่งกว่านะครับผมเรื่องของ skill เรื่องของการต่อพลังนั่นเอง ดังนั้นสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มเล่น Royal Paladin ในตอนนี้ พี่ชินแนะนำว่ามาเปิดกล่องนี้ก่อนดีกว่า อย่าไปควานหา ที ดี ศูนย์ หนึ่ง เลย ซื้อมาก็ไม่ค่อยไหวนะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคของกำลังจะขึ้นภาค สาม แล้ว แต่ละ clan มันก็เก่งกาจกันจนที่เรียกว่าเปิด ที ดี หนึ่ง กล่องก็ไม่ได้สู้เขาไหวนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยละกัน ดังนั้นแนะนำครับผมสำหรับคนที่อยากเล่น Royal Paladin เปิดกล่องนี้เลยสำหรับ Royal Paladin ในกล่องนี้นะครับผม รหัสมันเป็น วี จี ที เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง ก็จริง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีรหัส เอ็ม ที ศูนย์ สอง ออกมานะครับผม คือญี่ปุ่นเนี่ยทำชุดนี้ออกมาตั้งนานแล้ว แล้วผ่านมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่มีรหัส เอ็ม ที ศูนย์ สอง มาเลยนะครับผม เพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่ายกเลิกลายผลิตไปนี้แล้วก็ได้ หรือว่ามันหาตัวมาทำต่อไม่ได้นั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราก็ต้องการการ์ดของอันนี้อยู่แล้ว นั่นนะเนี่ยจะไม่ผลิตอะไรต่อก็ไม่ซีเรียส เดี๋ยวมันก็จะมีชุด อี บี ชุด บี ที ชุด ที ดี ชุดอื่นๆออกมาอีกอยู่ดีนั่นเองนะครับผม คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง ก่อนดีกว่าว่ามันเป็นของใครนะครับผม ถึงหน้ากล่องจะมีตัวละคร character ทีมพระเอกในภาคสามปรากฏตัวออกมาก็ตาม แต่ว่าคนใช้ก็ไม่ใช่เซนโดไอจินะครับผม ในภาคสามเซนโดไอจินั้นก็ยังใช้ clan โกพลาดินอยู่เช่นเคยนะครับผม คนที่ใช้รอยัลพลาดินก็ก็คือคนนี้นะครับผมอ่าหัวเหลืองตัวที่คนที่อยู่ในกลุ่มอ่าไอดอลของเรื่องนี้นั่นเองนะครับผม รู้สึกว่าจะชื่อโคลินเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เพียงแต่ว่าเธอก็ไม่ได้เป็นคนใช้ Royal Paladin สายนี้อยู่ดี เพราะว่าในการ์ตูนเธอใช้ Royal Paladin สาย Jewel Knight นะครับผม อ้าว แล้วใครเป็นคนใช้การ์ดในกล่องนี้ล่ะคำตอบก็คือคนคนนั้นก็คือไดโกะนั่นเองนะครับผม ไดโกะเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของ vanguard ญี่ปุ่นนะครับผมมานานพอสมควรแล้วนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น brand ambassador หรือว่าเป็นมาสคอตหรือยังไงก็ว่าได้นะครับผมก็เป็นผู้ชายหนุ่มหน้าตาดี แล้วก็มีการทำเป็นหนัง The Movie คนแสดงของ vanguard เขาก็เป็นพระเอกด้วยนะครับผมมีหลากหลายภาคออกมาแล้ว นอกจากนี้เขายังมีการปรากฏตัวในการ์ตูนทีวีด้วยนั่นเอง อย่างเช่นในภาคสองก็ปรากฏมารอบหนึ่งใช่ไหมครับที่มาสู้กับอควา force ในช่วงประมาณต้นๆเรื่องนั่นเอง ก็ใช้ Royal Paladin เหมือนกันนั่นเอง ก็จะ Royal Paladin จาก อี บี ศูนย์ สาม นะครับผม เพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยพอขึ้นภาคสามไดโกะก็จะโผล่มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาสู้กับกลุ่มพระเอกในช่วงที่เขากำลังแสดงละครเวทีอยู่ในโรงเรียนอยู่นั่นเอง เดี๋ยวในเรื่องของไม่พูดถึงต่อละกัน แต่เป็นว่ากล่องนี้เนี่ยจะเป็นการที่ไดโกะใช้นั่นเองครับผมอีกอย่างหนึ่งถึงจะบอกว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดสุดท้ายของภาคสองก็ตามนะครับผม เพียงแต่ว่าเนื้อหาของการ์ดในเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการ์ดที่มาจากภาคสามเยอะเลย เพราะว่ามันมีทั้ง Jewel Knight ก็มีนะครับผมทั้ง Century Guard ที่ไดโกะใช้ในภาคสามก็มี จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ออกในการ์ตูนภาคสามนั่นเอง แต่อย่าไปซีเรียสครับผมว่ามันเป็นเรื่องของการ์ตูนกับสินค้าซึ่งมันแยกกันอยู่แล้วบางทีสินค้าออกก่อนการ์ตูนก็มีบางทีการ์ตูนออกมาก่อนแล้วสินค้าค่อยออกมาตามก็มีนะครับผมอย่าไปซีเรียสเรามีไว้เล่นน่าจะสบายใจกว่าไม่ต้องคิดมากนั่นเองครับผมเอาละงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อดีกว่านะครับผมว่ากล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูที่หน้ากล่องก่อนเลยละกันนะครับผม หน้ากล่องก็จะมีกลุ่มพระเอกเป็นพรีเซนเตอร์หน้ากล่องนั่นเอง นี่ก็จะเป็นทีมพระเอกอ่าต้องบอกมันเป็นทีมโรงเรียน เพราะว่าในช่วงต้นของภาคสามเนี่ยจะเป็นการแข่งแบบโรงเรียนนี้ไปเจอโรงเรียนนู้นนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่แบ่งแบบเป็นทีมละสามคนไปสมัครการแข่งขันไม่ใช่ จะเป็นการแข่งระดับโรงเรียนมากกว่า นี่ก็จะเป็นทีมพระเอกทั้งหมดห้าคนนั่นเองไหนดูซิมีเขียนอะไรบ้างอ่าเป็น Trial Deck นะครับผมชัดเจนเป็น Trial Deck ก็คือเปิดหนึ่งกล่องเล่นได้ทันที ในกล่องบรรจุการ์ดห้าสิบใบ คู่มือวิธีการเล่นและสนามแข่งขันนะครับผมก็คือหนึ่งกล่องเล่นได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดอยากจะให้เก่งมากๆ ก็ควรจะต้องเปิดหลายกล่องหน่อยอาจจะเปิดสัก สามถึงสี่ กล่องนั่นเอง เพราะว่าตัวหน้ากล่องให้มาเพียงแค่ใบเดียว บางทีเราใส่ใบเดียวมันไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าที่เด็ดของ deck นี้ก็คือตัวหน้ากล่องนั่นเองไหนดูซิ unit หน้ากล่องก็จะเป็น Century Guard Dragon นะครับผมเป็นตัวเด็ดเลย แล้วก็จะมีเป็นเกรดสาม Royal Paladin ข้างๆเหมือนกันอ่าอย่างนี้ก็เป็นบอสที่เคยออกมาใน ที ดี ศูนย์ หนึ่ง แล้วนะครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยให้มาแค่กล่องละหนึ่งกล่องละหนึ่งใบถ้าจำไม่ผิดนะไม่หนึ่งก็สองใบนี่แหละเพียงแต่ว่าในตอนนี้กล่องนี้คือให้มาสี่เลยก็คือครบเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับผม คราวนี้มาดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างก็จะเป็น unit ใหม่นะครับผม อย่างตัวนี้ก็จะเป็น unit มาจากอ่าตระกูลรอยัลสาย จี เอล ไน นะครับผม อีกข้างหนึ่งนี่ก็จะเป็น unit ใหม่ที่มีในกล่องนี้เหมือนกันนั่นเอง ด้านหลังครับผมก็จะมีรายละเอียดชัดเจนเลยว่าการ์ด fight Vanguard คืออะไร มีชื่อชุดนะครับผม Rise to Royalty ในกล่องบรรจุ Royal Paladin ไว้ ห้าสิบ ใบเลยนะครับผม เครื่องมือการเล่นสนามแข่งขันครบทุกอย่างนะครับผม โอเค จากนั้นด้านบนก็จะเป็นชื่อรหัสชุด วี จี ที เอ็ม ดี ศูนย์ หนึ่ง ภาค สอง ชุดที่ เจ็ด นั่นเองนะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะมีรายชื่อว่าการ์ดในกล่องนี้มีอะไรบ้างนั่นเอง ดูในกล้องอาจจะไม่ชัดเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับผม เดี๋ยวดูที่พี่ชินแกะเอาก็ได้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะเลยดีกว่า แต่ขออนุญาตนะครับผมพี่ชินขออนุญาตเอาตัวที่แกะไว้แล้วละกันมาให้ดูดีกว่า เพราะว่าในนี้เนี่ยถ้าเกิดแกะแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลานั่นเอง อ่ะ นี่คือการ์ดข้างในที่แกะแล้วทั้งหมดนั่นเองนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอชมชุดนี้ก็คือ Trial Deck ชุดนี้นั้นเนี่ยมีการเรียงการไว้เรียบร้อยนะครับผมไม่ไม่สลับสับเปลี่ยนปรับปนยังไง ซึ่งทำให้ง่ายต่อการเช็คแล้วก็จัดเก็บนั่นเองก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว เอาละครับผมเราก็จะมี Royal Paladin อยู่ในมือแล้วนั่นเอง งั้นพี่ชินขอเริ่ม review เลยแล้วกันนะครับผมว่าในกล่องนี้นั้นให้อะไรมาบ้าง คลิปนี้จะพูดถึงแค่ unit เท่านั้นว่าให้อะไรมากี่ใบ ส่วนเรื่อง skill เดี๋ยวไว้ว่ากันที่คลิปต่อไปนะครับผมอ่ะเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยละกัน อันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับผมกับจุดเริ่มต้นแห่งตำนาน Ambrosius ตัวนี้นั้นเนี่ยจะเป็น unit ที่มีความสามารถในการถูก ride ทับแล้วถอยด้วย คือมีความสามารถผู้เริ่มต้นนั่นเอง ซึ่งถือว่าดีนะครับผมปกติตัวเริ่มของ Trial Deck หรือ ที ดี เนี่ยมักจะเป็นตัวเริ่มที่ ride แล้วไม่ถอย คือไม่มี skill อะไรเลย ถูก ride ทับธรรมดา ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมเป็นแบบที่ ride แล้วถอยด้วยทำให้ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวอ่ะให้มาหนึ่งใบนะครับผม เกรดศูนย์ต่อมาจะเป็น trigger แล้ว ก็จะให้ Stand Trigger มานะครับผมกับโฟกาให้มา สี่ ใบ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของ Royal Paladin อยู่แล้วนะครับผมเป็นตัว reprint จากชุดเก่า Draw Trigger นะครับผมว่าขาอาวุธโกวานอนให้มา สี่ ใบเหมือนกัน heal เหมือนกันนะครับผมก็เอเลนก็ให้มา สี่ ใบ แล้วก็มี Critical Trigger นะครับผมเอโพนาให้มา สี่ ใบ หลายๆคนเคยมีปัญหานะครับผมคนที่เล่น Royal Paladin ทีหลัง แล้วตามเก็บ ที ดี ศูนย์ หนึ่ง ไม่ทัน จะหาเอโพนามาใช้ไม่ได้ ชุดนี้มีเอโพนาเอโพนามาให้แล้ว ดังนั้นก็หมายความว่าเราสามารถปรับ Critical Trigger ได้ตามความต้องการเลยนั่นเองครับผม เพราะว่าปกติแล้วจะหาได้แค่ริวกับอาราบลัสเตอร์โอแต่จะหาเอโพนาไม่ได้เพราะว่าซื้อ ที ดี ศูนย์ หนึ่ง ไม่ทัน ตอนนี้มีแล้วนั่นเอง Critical Trigger ในชุดนี้ก็จะให้เป็นอย่างละ สี่ ใบนั่นเองครับผมเน้นสมดุลนั่นเอง แล้วก็ตัวเริ่มอีกหนึ่งใบที่มี skill ผู้เริ่มต้นด้วยซึ่งถือว่าดีมากๆนั่นเองครับผม คราวนี้มาต่อที่เกรดหนึ่งกันต่อเลยนะครับว่าให้อะไรมาบ้าง อ่ะใบแรกเลยครับผมกับนักกวีสีลุงให้มาสองใบ ตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวต่อ boost ท้ายกับ vanguard อ่าที่เป็น ตัวหน้ากล่องเอาง่ายๆคือเป็นตัว boost เฉพาะตัวกับตัวหน้ากล่องนั่นเอง จะ boost ตอนอยู่ van หรือตอนอยู่ rear ก็ได้ ขอแค่ boost ให้ตัวหน้ากล่องเอฟเฟกก็ติดแล้วนั่นเองครับผม เป็นตัวที่สำคัญมากๆ ช่วยในการเร่งพลังนั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้าก็จะเป็น unit เก่านะครับผมกับปราชน้อยมาลอนนั่นเอง ก็สำคัญอยู่แล้วเป็นแอดแปดพันธรรมดานะครับผมไม่มีเอฟเฟกก็จริงแต่ว่าเป็นตัวต่อ boost ที่สำคัญมากๆเลย เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมก็จะให้เลนเกามานั่นเอง ใบนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมให้มาสี่ใบเลยทีเดียว ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เร่งพลังตัวเองได้ดีมากนะครับผม แล้วก็เกรดหนึ่งอีกสี่ใบก็จะให้ Regret Jewel Knight อูริเอนมา ตัวนี้ก็จะเป็น unit ติดชื่อ Jewel Knight เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองครับผม ในอนาคตพอ บี ที สิบ ออกมาจะเป็น Royal Paladin สาย Jewel Knight ด้วยนะครับผม ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมี unit ติดชื่อ Jewel Knight เยอะๆถึงจะเก่ง ดังนั้นใครที่อยากจะเล่นเตรียมเล่น Jewel Knight ในอนาคต เตรียมกล่องนี้ไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพิทักษ์ด้วยเพราะว่าใน บี ที สิบ ก็จะมีพิทักษ์มาให้นั่นเอง แต่จะเป็นพิทักษ์ที่เป็นติดชื่อ Jewel Knight นะ ถึงจะเขาถึงถึงจะเป็นตัวเดิมก็เถอะ เพียงแต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ว่าไป เดี๋ยวค่อยเล่าทีนึงละกัน เพียงแต่ว่าใน บี ที สิบ มี พี จี แน่นอน ชุดนี้ไม่มี พี จี ไม่เป็นไรนะครับผม คนที่อยากจะเล่น Royal Paladin ในตอนนี้ ชุดนี้ไม่มี พี จี ก็จริง แต่เดี๋ยวรอซื้อ บี ที สิบ มี พี จี ให้แน่นอนนะครับผม ไม่ต้องย้อนไปเก็บจากชุดเก่าๆนะครับผม อ่ะ นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเอง ก็จะให้มาทั้งหมด สิบสี่ ใบนั่นเองครับผม ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่เห็นบ่อยอยู่แล้ว คราวนี้มาต่อกันที่เกรดสองต่อเลยนะครับผมว่าให้อะไรมาอีกบ้าง เกรดสองก็จะให้ใบนี้อ่ะให้มาใบเดียวก่อนกับอัศวินธงนักสู้คอนสแตนต์ซึ่งเอฟเฟกต์ดีมากๆนะครับผมช่วยในเรื่องของการเรียกพวกเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เปิดสี่กล่องใส่ใบนี้สี่ใบก็โอเคอยู่นะครับผมใช้ได้เลย เกรดสองใบถัดมาจะให้มาหนึ่งใบเหมือนกันกับ Pathetic Jewel Knight Owen นะครับผมไม่ใช่นักบอลนะ นี่เป็น unit ที่ติดชื่อ Jewel Knight เหมือนกัน แล้วก็ตีแล้วก็บวก สามพัน ด้วย ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วเขาติดชื่อ Jewel Knight นะครับผมอีกหน่อยก็อย่างที่บอกใครเล่น Jewel Knight ก็ควรจะเตรียมไว้นั่นเอง เกรดสองที่เหลือก็จะเป็นอัศวินแห่งความเงียบกาลาตินให้มาสี่ใบนะครับผม แล้วก็อัศวินแห่งความเชื่อมั่นลาโมลักให้มาสี่ใบ ให้ unit ที่ หมื่น นะครับผมหรือที่เรียกว่าวานิลานั่นแหละ แอด หมื่น นี่มีเอฟเฟกต์มาถึงแปดใบ ซึ่งถือว่าตีหนักมากๆนะครับผม โอ้โห อย่างนี้สบายใจเลย ลงตีลงตีลงบุกหนักๆได้เลยครับผม ชุดนี้ให้มาแบบว่าโหดจริงๆ เกรดสองที่เหลือก็จะให้ราชาแห่งความจริงกอร์ดอนอีกสองใบด้วย ก็จะเป็นตัว S Special Intercept หรือคือตอน Intercept เข้ามาแล้วได้พลังป้องกันรวมเป็น หมื่น นั่นเอง ซึ่งก็โอเคอยู่นะครับผม มีทั้งบุก มีทั้งป้องกัน มีทั้งตัวช่วยหาเพื่อน เรียกได้ว่าเกรดสองชุดนี้นะเนี่ยคุ้มจริงๆ เป็น trial deck ที่หนักแน่นกว่า clan อื่นๆในตอนนี้นะครับผม เพียงแต่ว่าพอ trial deck ในภาคสามมาก็จะมีข้อเด่นเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนั่นเอง ก็ค่อยๆไล่ไปละกัน คราวนี้ก็จะมาต่อกันที่นะครับผมเกรดสามได้ดีกว่าให้ได้มาบ้าง เกรดสามก็จะให้อัศวินแห่งความเชื่อมั่นบอสให้มาถึงสี่ตัวเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าให้มาเยอะมากๆ ก็เป็นตัวที่ต่อตัวตีมาตรฐานนั่นเองคว่ำหนึ่งบวก สามพัน นะครับผม ต่อมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นอ่า Dignified Silver Dragon นะครับผม ใบนี้จะเป็น Royal Paladin อีกใบหนึ่งที่มี Limit Break สี่นะครับผม และมีความสามารถในการเร่งพลังค่อนข้างจะสูงมาก อยู่ van ก็บวก สี่พัน อยู่ rear ก็บวก สองพัน ถ้าเกิดตี van นะ ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะครับผม เก่งมากๆเลย ลง van ก็เก่ง ลงข้างก็เก่ง พลังก็สูงเท่ด้วยนั่นเอง ก็จะมีข้อเสียคือแค่ยืนแค่ หมื่น นั่นเอง แต่ที่เด็ดที่สุดนั่นก็คือ unit หน้ากล่องครับผมกับ Sanctuary Guard Dragon นั่นเองครับผม เป็นตัวที่เก่งกาจมากๆ skill ก็ยาวเหยียดนะครับผม แต่ที่แน่ก็คือมี Limit Break สี่และยืน หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เรียกพวกก็ได้ ปั๊มพลังก็ดีนะครับผม เล่น combo ดีๆ แล้วก็ตัวนี้ตีเกิน สามหมื่น ได้ง่ายๆเลยนะครับผม เป็นตัวที่โหดมากๆเลย ดังนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นกันสำหรับใครที่อยากจะเล่น Royal Paladin ในตอนนี้นั่นเองแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผม มันยังจะมี promo ที่แถมมาให้ในชุดนี้อีกนะครับผม แถมชุดนี้นะเนี่ย แถมการ์ดพิเศษให้ถึงสองใบนะครับผม นั่นก็คือ อัศวินแห่งอนาคตริวกับมอกอมนั่นเอง ซึ่งเป็น trigger แบบฟลอยนะครับผม โอ้โห ริวแบบฟลอยแล้วก็มาเกาแบบฟลอยนั่นเอง ถือว่าหายากนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยของไทยเนี่ยไม่ค่อยทำ trigger เป็นฟอยล์กัน ในชุดนี้เนี่ยก็จะให้ฟลอยมาด้วย ซึ่งมันเป็น trigger เอาไว้ให้ปรับได้นั่นเอง เพราะว่ามันไม่ซ้ำแบบกับ trigger ในกล่อง ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อสี่กล่อง คุณจะมี critical ให้เลือกถึงสองแบบนะครับผม มีดอให้เลือกถึงสองแบบด้วยกัน แต่ว่าไอ้พวก stand ก็จะได้มาแบบว่าล้นหลามเอาไปทำหลังการ์ดได้เลยนะครับผม ก็ว่ากันต่อไปละกัน เออจริงๆพวก trigger ตอนนี้เนี่ยเอาไปทำหลังการ์ดได้แล้วเนาะน่าอย่างพี่ชินเนี่ยซื้อทุกอย่างอย่างละสี่ตอนนี้รู้สึกว่าโฟเกลน่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน นี่ก็จะเป็น การ์ดทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้แน่นอนครับผม ที่เหลือก็จะเป็นอ่าพวกคูปองต่างๆนั่นเอง ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่ประมาณชุด บี ที หลังๆ หรือ อี บี หลังๆมาเนี่ยเหมือนกับทางบริษัทผู้ผลิตนั้นเนี่ยแถม promo มาให้ในกล่องเลย ไม่ต้องส่งแลกแล้วนะครับผม ซึ่งถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่เป็นเด็กหรือว่ายังส่งไม่เป็นหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาบ้างนะครับผมอย่างบางทีพี่ชินก็ไม่ค่อยมีเวลาไปส่งเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยแถมให้ในกล่องเลยนี่ถือว่าโอเคมากๆนั่นเองนะครับผมตัดปัญหาเรื่องคูปองหายอะไรหายได้ด้วย ซึ่งถือว่าสะดวกสบายต่อผู้บริโภคสุดๆนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดนะครับผมในชุด วี จี ที เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับผม ก็เดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีหนึ่งเกรดศูนย์ก็จะให้มาทั้งหมด สิบเจ็ด ใบนะครับผมมี trigger ด้วยนั่นเอง เกรดหนึ่งก็จะให้มา สิบสี่ ใบนะครับผมถือถือว่าโอเคเลยอ่าใน สิบสี่ ใบหรือเปล่านับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สี่ โอเค เยอะอยู่นะครับผม เกรดสองล่ะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เกรดสองให้มา สิบสอง ใบนะผมเยอะมากๆเลย มีของแถมเป็น trigger สองแบบด้วยนั่นเอง และส่วนเกรดสามก็จะให้มาทั้งหมด เจ็ด ใบนั่นเองครับผม ถามว่าคุ้มไหมพี่ชินคิดว่าชุดนี้เนี่ย คุ้มนะครับผมสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่แล้วก็ผู้ที่เริ่มเล่นอยู่แล้ว อย่างพี่ชินเป็นผู้ที่เริ่มเล่นอยู่แล้วเล่นมาตลอดอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยชุดนี้ออกมาก็อยากจะเล่นรอยัลพาลาดินเพิ่มเติมมากเพราะว่ามันทำให้เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่อยากจะเล่น clan พระเอกที่ใช้ตอนภาคหนึ่งอยากจะเล่นรอยัลพาลาดินก็เปิดกล่องนี้หนึ่งกล่องเล่นได้เหมือนกัน ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวครับผมก็แนะนำซื้อกันเลยตั้งแต่หนึ่งกล่องขึ้นไปนะครับผมซื้อสี่กล่องก็จะโหดมากๆเพียงแต่ว่าสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่อาจจะยังไม่มี พี จี ต้องรอเก็บจาก บี ที สิบ นั่นเองนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review นะครับผมการ์ดในชุด วี จี ที เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง Rise to Royalty นั่นเองนะครับผมก็มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสามารถหาซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามมาตลอดจ้า